มื้อนี้ยายนึ่งข้าวเหนียวค่ะ ยายว่าสิซุบหน่อไม้กินเนาะค่ะ นึ่งข้าวเหนียวก็สุกแล้ว เตรียมเอาใส่กระติกก่อนเนาะค่ะ ข้าวเหนียวใหม่ หอมๆ เนาะค่ะ เพื่อนบ้านเพิ่นเอามาฝากยาย เพิ่นว่าอันข้าวเหนียวอะ ให้คนให้อายเพิ่นเบิดก่อนเนาะค่ะ โอ้ย ยายปิดไฟก่อนค่ะ ลืม ยายก็นึ่งได้สักพักแล้วล่ะจ้ะ นึ่งเตาแก๊สนี่ละ <laughs> คนในเมืองอะ อันนี้ดอกหญ้าเนาะค่ะ คนในเมืองก็ใช้แต่เตาแก๊สนี่ล่ะจ้ะ หลายเติบอยู่ค่ะ สิมีดอกหญ้านิดหน่อยเพิ่นว่า ยายว่าบ่เป็นหยัง ยายเก็บออกได้ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวสุกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวยายจะไปซุบหน่อไม้ค่ะ ไปซุบหน่อไม้กันค่ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บๆ นี่แหละ ซุบหน่อไม้แล้วเนาะค่ะ อันนี้หน่อไม้ยายก็เคี่ยวใส่ยานางไว้ หน่อไม้เพิ่นอ่อนๆ เนาะค่ะ เพิ่นให้มาเนาะค่ะ ยายก็สิเอาลงครก เครื่องบ่ครบดอกค่ะมื้อนี้ บ่มีงาเลยค่ะ <laughs> แม่ค้าเพิ่นบ่มีมา ของเก่ายายก็เบิด เสียงพัดลมดังแน่เด้อค่ะ ค่ะ ยายก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเนาะค่ะ 2 ช้อนเนาะค่ะ พริกค่ะ เอา ยายลืม อันนี้ตัวค่ะ เดี๋ยวยายไปเอามะนาวก่อนเด้อค่ะ ลืม ยายก็ได้มะนาวมาแล้วเนาะค่ะ ใส่เคิ่งลูกก็พอเนาะค่ะ น้ำหลายหลาย ใส่น้ำปลาค่ะ ยายว่าสิบ่ใส่หมกผงเนาะ ว่าสิบ่ใส่ปลาร้าเด้อค่ะ ช่วงนี้ท้องอาละวาดเนาะค่ะ เป็นกรดไหลย้อน นี่ค่ะ ยายก็สิใส่หอมแดง หอมรวมเนาะค่ะ ซุบหน่อไม้บ่ใส่ปลาร้า สิเป็นตากินบ่น้อ ลองเบิ่งก่อนเนาะค่ะ กรดไหลย้อนมาอาละวาด กลับมาอาละวาดอีกแล้ว แต่ว่าอยากกินเนาะค่ะ ซุบใส่แต่น้ำปลา แต่ว่าหน่อไม้เพิ่นเฮ็ดมาให้นั่นแซ่บแซ่บเด้อค่ะ หวานค่ะ แต่เพิ่นเฮ็ดแนวใดมาให้เนาะค่ะ ของฝากจากเมืองกาญ ยั่วเข้าใส่กัน ลองเบิ่งเนาะค่ะ ซิมเบิ่ง คันแซ่บ คันบ่แซ่บก็จั่งสิเอาปลาร้ามาใส่ แต่ว่าช่วงนี้ยายอยากงดปลาร้าเนาะค่ะ กรดไหลย้อนยายมาอีกละ นอนดึกค่ะ แซ่บคือกัน แซ่บคือกัน หาแต่ต้องใส่ปลาร้าเลยค่ะ แต่คันใส่ปลาร้าก็สินัวอีกอย่างเนาะค่ะ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดมันกินบ่ได้เนาะค่ะ ช่วงนี้ นี่ค่ะ ผัก ก็มีแตงกวาเนาะค่ะ ผักกาดขาว ใบโหระพา แซ่บอยู่ค่ะ แซ่บแบบยายนี่ล่ะค่ะ อันหน่อไม้เพิ่นก็หวานดีดี อ่อนนำ ผงนัวก็บ่ใส่ค่ะ ซุปหน่อไม้สไตล์ยายลีค่ะ <laughs> ใส่แต่น้ำปลาค่ะ แซ่บคือกันล่ะเนาะค่ะ เครื่อง อันอยากออกสีอันนี้แน่เนาะค่ะ เพราะว่ายายอุหน่อไม้อัน ใส่อันใบยะนางไว้ เพิ่นก็เลยอยากสีแหล่ๆ แน่ นี่ค่ะ ซุปหน่อไม้สไตล์ยายลี มื้อนี้งดปลาร้าหนึ่งมื้อเนาะค่ะ เดี๋ยวยายสิเอาข้าวเหนียวมาตุ้ยเบิ่งก่อนนะ พี่ๆ สิอยากนำบ่เนาะ โอ๊ย กล้องยายก็คือจั่งใด เดี๋ยวขยับกล้องมาจักหน่อยเนาะค่ะ เห็นพุงซ้ำบัดนี้ เอ้า บ่เป็นหยัง ความอวบใช้เวลานานค่ะ จั่งสิอวบได้ซ้ำนี่ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เด้อยายสิตุ้ยมึงจักคำ ยายเป็นคนกินจืดตั๊วจ้ะ ดอกหญ้าก็สิมีแหน่ในเขา เก็บบ่เบิด <laughs> เพิ่นให้มา เพิ่นว่ามีดอกหญ้าแหน่เด้อยาย บ่เป็นหยังค่ะ ยายสิเก็บเอาดอกหญ้า เก็บผ่านตาเนาะ สว ยังว่าแหละ ตุ้ยคำใหญ่ๆ นี่ค่ะ แซ่บแซ่บ มาเด้อจ้า กินกับยาย เข้ากันอยู่ตัวจ้ะ อีกจักคำก่อนเนาะ แซ่บหลายค่ะ เอาสามคำก็พอแล้วค่ะ จั่งสิไปกินต่อแล้วค่ะ พี่ๆ สิอยากกินนำ นั่งอยู่ไกลกัน อาหารอีสาน กินยามใดก็แซ่บยามนั้น ค่ะ แซ่บค่ะ ซุปหน่อไม้สไตล์ยายลี มื้อนี้บ่ได้ใส่ปลาร้าเนาะค่ะเนาะ ยายขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ มาชมคลิปให้ค่ะ อาหารบ้านๆ เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ